เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารายการเดินหน้าปฏิรูปได้พาคุณผู้ชมไปติดตามการพูดคุยหารือของชาวบ้านในกลุ่มอาชีพต่างๆค่ะ ซึ่งในจังหวัดศรีสะเกษนั้นมีกลุ่มผู้ปลูกผักเศรษฐกิจ อย่างเช่นข้าวหอมมะลิ หอมแดงกระเทียมและพริกขี้หนูค่ะ และสำหรับในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกลุ่มผู้ปลูกพริกที่ตำบลโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ช่วง ไทยแลนด์เฟิร์ส คุณผู้ชมครับ พริกเป็นส่วนประกอบของอาหารไทยที่สำคัญ เรานิยมใส่พริกลงไปในอาหารแทบทุกเมนู จังหวัดศรีสะเกษเป็นแหล่งปลูกพริกขี้หนูที่สำคัญจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย ด้วยสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่นาลุ่มต่ำ เกษตรกรส่วนใหญ่มักมีการจัดสรรพื้นที่ไว้ประมาณ สองถึงสี่ ไร่สำหรับปลูกพริกและผักหมุนเวียนกัน โดยปรับพื้นที่นาให้สูงขึ้น แล้วเริ่มปลูกพริกตั้งแต่เดือนสิงหาคมของทุกปี ซึ่งจะทำให้ผลผลิตออกมาในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน หลังฤดูการเกี่ยวข้าว เกษตรกรก็จะเริ่มเก็บพริกขาย ทั้งแบบพริกเขียวและพริกแดง ซึ่งนับว่าเป็นรายได้ที่งดงามของเกษตรกรนอกฤดูทำนาครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมีการบริโภคภายในประเทศจำนวนมากขนาดไหน เกษตรกรผู้ปลูกพริกก็จะประสบปัญหาเรื่องราคาผลผลิต ที่ถูกพ่อค้าเป็นผู้กำหนดราคา พวกเขามองว่าการรวมกลุ่มและการทำเกษตรอินทรีย์ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาทางกลไกทางการตลาดได้จริง เราไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันครับ
มันงามมันอย่างไรมันมันบ่ได้ราคา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันมากว่าหลายนะครับจังซี่
อ๋อมันหน่วยบ่หลาย
โลสามสิบบาท ผมเล่มบัดพ้นได้ร้อยห้าสิบโลจังซี่
อ๋อ
บัตรมันหลายจังซี่มันก็ขึ้นกับการตลาดนะครับ มันไปบ่ได้นะครับบางเทื่อมันก็ว่า
อ๋อ
มื้อนี้เอาก่อนเด้อสองตันเด้อโตโยก่อนเด้อพี่น้องก็บอกพี่น้องเลยเครื่องมือเมื่อ
อ๋อ
มันก็บอกพี่เข้ามันก็แก่ทุกไปเรื่อยนะ
เกษตรกรหวังอย่างยิ่งว่าเก็บแค่สามเทือ ให้ทันราคา คือสามเทือนี่หมายถึงว่าสามสิบห้าบาท
อืม
แต่ว่าราคาแล้วแต่ สถานการณ์แล้วแต่ แล้วแต่ความเป็นไปของตลาด
เราจะเก็บพริกเขียวนะจะเก็บเขียว มีพ่อค้ามาเก็บมารับไปเลยครับ มารับถึงที่เลยครับผมถึงสวนเลย ราคาอยู่ที่ปลายทางก็จะเขาจะโทรบอกพ่อค้า พ่อค้าก็จะคุยกับเรา โทรบอกเราว่า ราคาเท่านั้นเท่านี้นะ ไม่ขายก็ไม่มีใครซื้อไง ส่วนนี้ก็ให้พ่อค้าคนนี้รับไป เขาจะไม่แย่งกันแล้ว
ทำยังไงถึงจะให้ผลผลิตเราได้เยอะและได้ราคาดีๆอย่างนี้พ่อค้าเขาก็บอกว่าเขาซื้อตามตลาดแต่ละวันไม่คงที่ตลาดซื้อแพงเขาก็ให้เราแพง ถ้าตลาดซื้อถูกเขาก็ให้ถูกตามนั้นเขาไม่ให้เขาไม่ได้เกี่ยวเลย สำหรับพ่อค้านี่นะแต่ถ้าเราทำออกแบบที่นอกฤดูกาลอ่ะ จะแพงถ้าเราทำได้ ก็ทำก็พยายามทำกันทุกคนแหละแต่ว่า มันจะเสี่ยงมากคือหน้าฝนมันจะทำยาก ทำยากมาก เพราะโรคก็เยอะ เชื้อราอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลย ถ้าทำหน้าฝน
นอกจากราคาที่พวกเขาจำใจต้องยอมขายในราคาที่พ่อค้ากำหนดแล้ว โรคและแมลงก็มีผลเป็นอย่างมากต่อการปลูกพริก แม้ว่าพวกเขาจะทดลองใช้วิธีทางธรรมชาติ แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้หมดไปได้ ทำให้เกษตรกรส่วนหนึ่งยังคงใช้วิธีฉีดพ่นสารเคมี เพื่อต่อสู้กับศัตรูพืช โดยพวกเขาให้เหตุผลว่าในช่วงที่พริกมีราคาดีก็จะเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เกษตรกรต้องทำทุกวิถีทางในการเพิ่มปริมาณผลผลิตครับ
ว่ามันสิมีสองชุดนี่ใส่ชุดแรกเร่งดอกเออใส่สองเร่งหมาก ราคามันยั่วใจเนี่ยนี่ยิ่งอัดหนัก อัดเพราะว่าอัดทั้งอัดปุ๋ยทั้งอัดเอ่อยา
เพราะอินทรีย์มันมันบ่สามารถตอบโจทย์ที่ว่าผลผลิตที่สิได้หลายกว่าเคมีของเขา ในช่วงแรกๆเกษตรกรก็เบิดแรงจูงใจที่สิไปเฮ็ดอินทรีย์
อ๋อ อ๋อครับ ครับ
ปีหนึ่งหนูทำการเกษตรที่ใช้ อินทรีย์หมดเลย แต่มันเราแต่เราไม่ได้ผลผลิตเยอะเท่ากับเคมี แต่ก็ยังไปขายในราคา ของเคมี คือมันยังไม่มีตลาดมารองรับ ที่ทำให้เรากระตุ้นในใจอย่างนี้วิราคาสูงกว่าเราทำอย่างนี้ดีกว่าปลอดภัยเราด้วยต้นทุนลดลงแต่ว่าผลผลิตเราจะไม่สวยเท่ากับ ใช้เคมี ทำให้แม่ค้ากดเราบ้าง บีบเราบ้างเพราะว่า เรามีแม่ค้าคนกลางแค่คนเดียวคือถ้ามีตลาดมาเราก็ปรับตามได้ทำได้ค่ะแต่ว่า มันไม่มีที่รองรับบอกว่าที่ประกันราคาให้เราหน่อย พอเราดีใจเออราคาดีเราก็พอทำได้
ก็ทำเป็นปลอดภัยราคาจะดีกว่า เขาก็พูดนะแต่เมื่อเขาจะรับของเราเนี่ยเขาจะรับแค่ สี่ร้อยห้าร้อย โล ตรงที่โรงพยาบาลศรีเกษแต่ของเรามันออกสามตันเนี่ยต่อสวนเนี่ยของเรามันเหลือเยอะอยู่ แต่เราทั้งกลุ่มเรากำลังปรึกษากันว่าเราจะทำนะแต่ต้อง ให้มีที่รองรับหน่อยแต่ก่อนเราใช้เคมีเยอะตอนนี้เราลดมาเป็นปลอดภัยไปก่อนครับผม ใช้เคมีประมาณสิบห้าวันหรือยี่สิบวันเราถึงเก็บ เก็บผลผลิตครับค่อยๆปรับไปครับผม จากเคยใช้ปุ๋ยเคมีทั้งหมด เราก็มีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยไอ้ มูลวัวมูลอะไร เพิ่มเข้าไปครับผมเพื่อลดต้นทุนก็เห็นชัดครับผม มันก็เริ่มลดต้นทุนลงไป มันก็เท่าเท่าเดิมนะเพราะ เราเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์เข้ามา
และนี่ก็คือความคิดเห็นที่มาจากประสบการณ์ตรงของเกษตรกรผู้ปลูกพริกในตำบลโพนยาง ซึ่งจะเห็นได้ว่าแนวทางการทำการเกษตรอินทรีย์นั้น เกษตรกรไม่ได้ปฏิเสธ และพวกเขาเองก็ตระหนักถึงความปลอดภัยของสุขภาพ โดยพยายามที่จะนำปุ๋ยธรรมชาติ และเศษวัสดุเช่นฟางข้าว มาใช้ในการช่วยลดต้นทุนการผลิต เพื่อให้ระยะเวลาในการใช้สารเคมีนั้น มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคครับ
มันบ่ต้องการแฉะมันต้องการความชุ่มชื้น แต่ว่าหากบ่แม่นดินเปียก ดินจั่งซั้นมันก็บ่เหมาะแก่การปลูก แต่ว่า
ในกลุ่มพริกก็จะมีโรคของพืชที่เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกใบหงิก ใบหงิกใบงอที่ที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเหมือนกัน แต่ว่าในโซนพื้นที่ของอำเภอของตำบลโพนยางเนี่ยค่ะอำเภอวังหิน ก็จะมีปัญหาหลักๆ คือก็คือเรื่องเรื่องดิน เรื่องเรื่องดินเรื่องน้ำนะคะที่ที่มีปัญหาหลักๆที่เราจะต้องไปปรับตรงนี้ ในเมื่อเราได้มาปรึกษาในกิจกรรมที่เราทำร่วมกันแล้ว ต่างคนต่างสะท้อนปัญหา แล้วจะเกิดแนวทางแก้ปัญหาขึ้นมาค่ะ พอเกิดแนวทางแก้ปัญหา เราก็จะมองหาแล้วล่ะว่าหน่วยงานไหนที่จะช่วยเราเข้ามาช่วยเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ซึ่งในการรวมกลุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมาก คือสำคัญมากเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างสำคัญมาก เพราะว่าจะเกิดการผลักดันหลาย ๆ อย่าง แม้แต่เรื่องของการพัฒนา การพัฒนาองค์ความรู้ การเก็บเกี่ยว แม้แต่เรื่องการตลาดด้วยค่ะ ณ ตอนนี้เราพยายามที่จะทำเป็นกลุ่มเกษตรกรตัวอย่างขึ้นมาว่าเออหลังจากที่การการทำเกษตรแบบเคมีกับเกษตรแบบปลอดภัยเนี่ยราคาผลผลิตแม้แต่สุขภาพของตัวเกษตรกรเองเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรอะค่ะซึ่งตอนนี้เรากำลังกำลังผลักดันว่าเนี่ยการทำปลอดภัยนะแล้วมีหน่วยมีมีตลาดที่เขามาให้ราคาที่สูงกว่า เพราะว่ากลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าอีกอีกแบบหนึ่งอะค่ะ
ในส่วนของดินดีก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราปลูกพริกนี่สิเป็น
ในการจัดกิจกรรมโครงการปฏิรูปสังคมแบบมีส่วนร่วมสานเสวนาในกลุ่มอาชีพครั้งนี้ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยพลโทพิชัยเข็มทอง ก็ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดเวทีแสดงความคิดเห็น เพื่อต้องการให้กลุ่มอาชีพผู้ปลูกพริก มีความเข้มแข็ง และช่วยกันสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้น ดังเช่นที่พวกเขากล้าแสดงความคิดเห็นในวันนี้ครับ
มันก็สิมีพันธุ์พริกมีดินเพาะครับมีหยังมันพร้อมไว้ทุกอย่างแล้วครับ
อืม ครบทุกอย่างเลย
ครับผม
กรนได้มาจัดความเร่งด่วนว่าในจังหวัดนี้มีมีอาชีพหลักๆกี่อาชีพนะครับ การปลูกพริกก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งกลุ่มอาชีพนะครับ เราจะเดินตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คือยึดแนวศีลธรรม ยึดเอาสิ่งที่มีอยู่ใน ชุมชน เอาทรัพยากรที่มีชุมชนมามาทำนะครับใช้สาร ใช้ปุ๋ยชีวภาพที่มีอยู่ แล้วก็ มีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภควันนี้การมารวมกันวันนี้ถ้าเราทำให้ กลุ่มเราเข้มแข็งขึ้น ดีกว่าต่างคนต่างทำไปคนละทิศทางเดือดร้อนมาหรือว่า มีปัญหาอะไรมาก็ไม่มีคนช่วยนะครับเราเริ่มเอาความรู้ที่เรามีอยู่แต่ละคนเอามาแบ่งปันกันมาช่วยเหลือกันนะครับ เราได้ตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็น สิ่งที่พวกเราจะเกิดความภาคภูมิใจว่าเมื่อเราร่วมมือกันแล้วจะดีกว่าต่างคนต่างอยู่นะครับบางส่วนอาจจะขาดความรู้หรือว่าขาดเทคโนโลยี หรือติดขัดด้วยข้อกฎหมายอะไรสิ่งที่เราแก้ไม่ได้เราก็จะส่งให้กนจังหวัดไปช่วยดูแลเราในเรื่องของความรู้หรือเทคโนโลยี อันนี้ก็สำนักงานวิจัยแห่งชาติก็จะมาช่วยเราได้ในเรื่องของการให้เทคโนโลยี ถือว่าเวทีนี้เป็นเวทีของ ของพวกเราด้วยกันเองนะครับในการ ในการมา เล่าสู่กันฟังนะครับมาช่วยกันกนวันนี้กนก็จะทำหน้าที่เป็น ผู้อำนวยความสะดวกให้ท่านครับ
วันนี้ที่กรมนจัดประชุมนะก็มีเฉพาะกลุ่มพริกของเราครับผม มีโพนยางหมู่หนึ่งหมู่เจ็ดเข้ารวมกลุ่มครับเป็นกลุ่มเดียวกันครับการรวมกลุ่มเนาะมันจะดีตรงที่ว่า เวลาเก็บผลผลิตเราจะหมุนเวียนกันเนาะ เงินที่โลหกบาทแล้วก็วันนี้เราไปเอาของคนนี้ อีกวันใหม่เราก็ไปของคนใหม่ หมุนเงินจะหมุนอยู่ตรงนี้ครับผมเอื้อเอื้อกันไปครับผมคุยสบายสบายครับผมไม่เกรงนะทั้งกลุ่มเราก็จะคุยกันบ่อยเนาะ เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือสองเดือนครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยทางกลุ่มเราจะคุยกัน อย่างเก็บผลผลิตอย่างนี้เราก็วันนี้เก็บของคนนู้น ไปอีกวันเมื่อก็เก็บของคนใหม่ เข้าคิวกันไป ไม่มีการแย่งคิวถ้าถ้าแย่งกันจริงๆเขาก็จะเอาคนข้างนอกออกมาเก็บบ้านอื่นมาเก็บ คือรอคิวกันไม่ได้อย่างนี้ครับ
พูดคุยหลายอย่างอยู่ค่ะ ในเรื่องปัญหา การปลูกพริกดินมั่งน้ำมั่ง น้ำจะมีปัญหาเรื่องน้ำจะเป็นสีสีทอง ออกเหลืองทอง ดินก็จะมีส่วนทั้งดีทั้งไม่ดีมั่ง โดยรวมก็เหมือนเหมือนกัน มีปัญหาเหมือนกันอยู่แต่บางคนก็ดี พูดคุยกันปัญหาแต่ละคนก็คุยกันอยู่ แต่เรื่องแก้นี่ยัง ก็แล้วแต่คนไหนว่าคุยกับใครแล้วจะเป็นได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็คุยคุยกัน หลายคนก็หลายความคิดเผื่อคนนั้นมีประสบการณ์เรื่องนี้เก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็จะได้คุยกันช่วยเหลือกันได้ ก็กล้าพูดอยู่แต่บางคนพูดไม่เก่งเหมือนพี่ก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ ก็พี่น้องเกษตรกร ให้รวมกลุ่มกันจะดีมากกว่าเพราะเราจะได้ แลกเปลี่ยนความคิด คุยกันจะได้รู้ มากขึ้นกว่าเดิมจากจากที่เราทำคนเดียว เพราะความคิดของเราคนเดียว เราไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนมั่งเผื่อเพื่อนรู้กว่าเรา เราก็จะได้เอามาปฏิบัติในสวนของเราได้
ก็ดีนะคะ คือเอ่อทางกลุ่มทุกๆคนได้แสดงความคิดเห็นอยากพูดอะไรได้พูด ไม่ใช่ เอ่อ คุณต้องอย่าพูดนะ ไม่ใช่อย่างนั้น คือเราอันนี้แบบสบายๆ คือเปิดโต๊ะคุยกันเลย คือเราอยากพูดอะไรเราพูดเลย เราอยากอยากแสดงความคิดเห็นอะไรเราแสดงเลย อย่างนี้ก็ดีค่ะ ทางกลุ่มหนูนี่เขาจะเวลาเรารวมตัวกัน เราก็จะมาพูดคุยปัญหากัน เออพืชเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ ต้องแก้ปัญหายังไง เราก็จะปรึกษากันด้วยทำงานไปด้วย ถ้าสมมติว่าเวลาขาย เออโทรแม่ค้าหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ เราก็จะปรึกษากันในทุกๆเรื่อง เอ่อทำเป็นกลุ่มค่ะ อยู่รอดมากกว่า เพราะว่าเราทำเดี่ยวๆบางทีเรามีปัญหาอย่างนี้ เรา เราไม่รู้อาจเราเจอปัญหาอย่างนี้ แต่บางคนเขาเจอก่อนเรา แล้วเขาสามารถแก้ปัญหาได้ก่อนเรา มันก็จะได้มาปรับเปลี่ยนหมุนเวียน อ๋อ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ อ่า เราก็จะได้ปรับเปลี่ยนปัญหา สับเปลี่ยนความรู้กัน
คุณผู้ชมคะเมื่อเกษตรกรนั้นมีอาชีพเดียวกัน และมีการรวมกลุ่มกัน อย่างเช่น กลุ่มผู้ปลูกพริกและผักเศรษฐกิจบ้านโพนยางทำให้พวกเขาสามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ อย่างเช่นในกรณีที่มีผลผลิตพริกออกมาสู่ตลาดอย่างมากมาย และมีความจำเป็นต้องเก็บขายเพื่อทันต่อความต้องการของตลาด จากเดิมที่มีการขาดแคลนในเรื่องของคนงานในการเก็บพริก หลังจากที่เขามีการรวมกลุ่มกัน สมาชิกสามารถรับจ้างในการเก็บพริกเวียนกัน ซึ่งเป็นการสร้างประโยชน์และเกิดเงินหมุนเวียนภายในชุมชนอีกด้วยค่ะ ซึ่งในเวทีสานเสวนาในครั้งนี้ค่ะ เกษตรกรมีความสนใจในการทำการเกษตรมาตรฐานแบบ จี เอ พี ในการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งจะมีการพูดคุยภายในกลุ่มต่อไปค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป